ครับวันนี้เราก็จะมาดูการดึงสายเมนเข้าบ้านเข้าสวนนะครับ มีวิธีการ ดึงสายไฟให้ตึงนะครับการผูกลูกถ้วยนะครับ การเพื่อสายให้การไฟฟ้านะครับ มาดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นเสาตอนแรกนะครับกล้องทีนะครับ เราต้องทำการเพื่อซ้ายนะครับเพื่อซ้ายเมน ดูครับว่าระยะห่างของเสาประมาณกี่เมตรได้ แล้วก็เพื่อครับจากข้างบนลงมาข้างล่างถึงมิเตอร์ไฟครับ ประมาณกี่เมตร เดี๋ยวเราจะมาดูการ ผูกลูกถ้วยกันนะครับ เสาแหลกนะครับ ไม่เศร้านุ่งการหน่อยกว่าทำไม การหน่อยกว่าทำเองเศร้านุ่ง
ไม่ปกติเราไปจิบ เราได้ไว้ได้ไหมครับ
ไม่เนี่ยการหน่อยกว่าดึงง่ายเลยถูกไหมไม่ปือ
ถึงอะไรว่าถึงตรงนู้นปุ๊บ ถึงเรามาดึงนี่ดึงทางนู้นถึง นี่โดนยา อันใหม่อันนั้นต้องครับอันตะกี้นะ
มาดูการพันกันนะครับ จะพันประมาณ10 รอบนะครับ9นะครับโดยประมาณ ถ้าเลือกก็ไม่ปีครับ ผมจะพันเป็นรูปกากบาทนะครับข้างหลัง นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ประมาณ10 รอบเหมือนกันนะครับ ถ้าเราพันแบบกากบาทมันจะเน้นว่าการไฟฟ้าพันให้นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราพันนะครับ10 รอบนะครับ ข้างหลังนะครับข้างหลังจะเป็นแบบควายนะครับ ต่อไปมาดูการดึงสายนะครับดึงกับเชือกนะครับ ระยะห่างของเราระหว่างเสาจะ20 เมตรนะครับ ถ้าว่า เป็นของการไฟฟ้าครับส่วนมากเขาจะใช้เขาเรียกสายกายครับแต่ว่าตอกลงดิน ไว้สำหรับประคองเสาครับ แต่ก็เราไม่มีนะครับ มาดูกันนะครับ การดึงเชือกนะครับ นี่ครับมัดธรรมดาแล้วแต่เลยนะครับ มัดวนๆอ้อมๆนะครับ ทำคนเดียวนะครับทำได้นะครับ ตึงเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้นะครับตรงนี้น็อตเรายังไม่ต้องขั้นให้ตึงนะครับ ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยกวดอีกทีนะครับเพื่อซ้ายมันตึงกว่านี้เลยนะครับเดี๋ยว นี่นะครับหลังจากที่เรา มัดลูกถ้วยเสร็จแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าตึงพอจะได้เลยนะครับ แต่เราอยากจะให้มันตึงเลยนะครับ แต่เราจะมาคันน็อตตัวนี้เข้านะครับ นี่นะครับที่ผมเพื่อไว้ เพราะว่าเราคันเข้าไปปุ๊บสายมันจะตึงขึ้นมาทันทีนะครับ นี่นะครับ หลังที่เรากวดน็อตเสร็จแล้วนะครับ จะได้ความตึงประมาณนี้นะครับ ที่ก็โอเคเลยนะครับ อย่าให้ตึงจนเสาลมนะครับ เพราะว่าเราไม่มีสายกายที่ปักลงดินนะครับ ระวังเสาตอนแรกนะครับ บางคนนะครับทำเสาลมได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูแนวนะครับ เสาต้นอื่นก็เหมือนกันนะครับ ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ข้างหลังจะเป็นแบบควายนะครับ อย่างที่ผมบอก ทำเองได้นะครับ แต่ว่าใครๆไม่อยากจ้างช่างนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ การเดินสายเมนเข้าบ้านนะครับ